คือต่อให้ Ja 1 จะเป็นมือหนึ่งนะ แต่ traction ของตัว Ja 3อ่ะร่องของรองเท้าอ่ะมันลึกกว่า แล้วก็มันเต็มตัวหน้าเท้ามากกว่า ตอนนี้ผมใส่ Ja 1 ข้างหนึ่งแล้วก็ Ja 3 ข้างหนึ่งนะครับใส่รู้เลยจริงๆว่ามันนุ่มกว่า เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว ตอนนี้เล่นไปแล้วนะครับเกมหนึ่งสิ่งที่รู้สึกได้เลยคือ traction อ่ะดีกว่า Ja 1 แน่นอน คือต่อให้ Ja 1 จะเป็นมือหนึ่งนะ แต่ traction ของตัว Ja 3อ่ะอย่างที่ผมบอกว่าร่องของรองเท้าอ่ะมันลึกกว่า แล้วก็มันเต็มตัวหน้าเท้ามากกว่า คือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งตรงนี้ได้ใช้ไหมวะเนี่ยได้ใช้จริงไหมผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มุดเล่นแบบก้มจิกอย่างเงี้ย เห็นไหมพวกจังหวะแบบนี้มันจะชิงเอา traction ได้ พอมันมี traction มันก็จะพุ่งตัวได้ ตัวนี้ส้นสูงกว่านิดนึง แต่ได้ในส่วนที่เป็น ZoomX มาคือนุ่ม นุ่มแล้วไม่ยวบ คือนุ่มแล้วมันมีช่วงแรงส่งด้วย จังหวะที่เราจิกแล้วเราพุ่งอย่างเงี้ยหรือแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย traction ตัวนี้ตอนได้มาแรกๆอะผมว่าประมาณ 8.89 ได้ ตัวนี้ผมให้ประมาณ 9.5 9.8 ได้เลยเต็ม 10 นะ ตัวนี้ไม่ได้ล็อกส้นเท้าเท่าไหร่ ตัวนี้ล็อกกว่านะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ traction ดีอยู่แล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องล็อกก็ได้นะครับ แล้วอีกอย่างคือรองเท้าคู่นี้มันรัดไม่ได้บีบนะ มันรัดหมายถึงว่ามันกระชับ ส่วน support แน่นอน support ZoomX ดีกว่าตัวนี้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นแค่ซูมปกติ จะซื้อ Ja 3 ตอนนี้ในราคาแหละ4,700ถ้าราคาเข้าไทยอาจจะถูกลงหน่อย เร็วๆนี้น่าจะมีสีใหม่ออกนะครับ ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากให้ผมเอาเข้ามา ผมบอกเลยว่ามันแน่นอน ฝากติดตาม justwannahoops นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เราจะเปิดตัว store ของ justwannahoops นะครับ มีรองเท้าหลายๆรุ่น แล้วก็มีเสื้อผ้าของแบรนด์เรา แล้วก็รวมถึง Hoop Life ด้วย แล้วก็แบรนด์ partner เดี๋ยวไว้เจอกัน